คนสูงบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเร็ว
เอา bye bye ทำไงลูกเอา
มือบ๊ายบาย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 เออบ๊ายบายเอา
เอา bye bye เอา เออ bye bye เอาเออ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเออ
เออดูขาเต้นข้างขาข้างหนึ่งด้วยเออ
อ่ะชิดหน่อยชิดเอาชิดหน่อยเลยยกยกเอาชิดเอายก
เอาเอาทำยังไงทำยังไงเอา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 
ยกเอาชิดหน่อยชิดเอา ยกชิดเอาชิดเอายกยกกันเอา
เอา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 
เอาชิดเอายกเอา
ย่ำขาครับผม
เอายกเอาเย็ดเย็ดเย็ดเลยเอาเอาชิดหน่อยเอาชิดเอายกเอาเออเอาชิดเอาชิด่เอา
เอาเอา นี่ นี น
เออี่ ขอบคุณครับสวยๆหน่อยขอบคุณครับโอเค
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเต้นเต้นท่าอะไรครับเนี่ย
ก็เรียกว่าเต้น ชิดสลับขาครับถ้าเป็นคนก็อยู่ประมาณนี้ฮะ
ชิดสลับขา อ๋อยังไงฮะ
เออถ้าเป็นคนก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อเป็นคนอยู่อย่างนี้
ตั้งแหน่งตั้งแหน่งตั้งแหน่งประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้
อ่าแต่ช้างมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม แต่เราต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม โอ้ โอ้ แล้วอัน จะให้ฝึกโอเล่ครับผม ให้ฝึกโอเล่เต้นเหมือนกันครับ
ฝึกโอเล่เดี๋ยวถ้าฝึกโอเล่เดี๋ยวต้องให้ปล่อยผมตายแล้วมาเกิดใหม่ผมค่อยมาฝึกกัน
<laughs> สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับพวกเรานะครับ YouTube Ole Fc Thailand ครับ ซึ่งงามโชคก็ ออกจากที่นอนแล้วครับผมไปอาบน้ำครับ ตอนนี้ก็จะอยู่แค่คุณแม่ครับตรงนี้คุณแม่ครับแม่วาสนานะครับ ซึ่ง <laughs> คุณแม่ก็แบบ โอ้ ท้องโตมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับดู อันนี้เป็นคุณพ่อนะฮะ นี่ฮะ ผมจะเข้ามาแบบใกล้ตรงนี้นะฮะนี่พาท่านผู้ชมมาดู โอ้ดูถ้าเราถ่ายจากกล้องหน้าครับก็ งาเขาก็จะ มันจะเออดูสิครับ แต่เราต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม โอ้ โอ้ เต็มหัวเลยครับ โอ้ โอ้แม่นมากๆเลยครับ อันนี้ กลิ่นมันได้จริงนะครับพี่ครับ ทั้งแบบ โอ้เสร็จ เต็มหนาเลย โอ้ โอ้นี่ครับมีหมวกกันน็อกนะใช่มีหมวกกันน็อก โอ้เต็มหัวเต็มเสือเต็มอย่างเลยแบบดูดิเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูควานอ้วนว่าเขาทำอะไรครับ เขาอาบน้ำเสร็จหรือยัง เนี่ยฮะ คือทีมงานของเรานะครับผมทีมงานของเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกกันทุกคนครับเมื่อกี้ ควานน้อยก็โดนไปแล้วเต็มๆครับผมกลางหัวเลยครับผมตีที่ใส่หมวกกันน็อกครับ <laughs> อ่า มาดูควานอ้วนว่าเขาจะ
ดี
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
นะ สวัสดีครับผม
วันนี้
วัน วันนี้เราก็มาฝึก น้องนะครับพาเข้าโรงเรียน
เป็น วันนี้ได้กี่ท่าแล้วครับ
ว่า ตอนนี้เริ่มขึ้นท่าที่สองแล้วครับ
โอ้เริ่มขึ้นท่าที่สองแต่ยังไม่ชินใช่ไหมครับ
มามา ใช่ครับ
และท่าแรกโอเคยัง
ท่า ท่าแรกก็ได้นิดหน่อยมา
ได้นิดหน่อย เดี๋ยวไปเต้นให้พ่อดูได้ไหมครับเอ้
ได้ครับ
ยท่านผู้ชมครับ
แต่ ทำมาบ้านโอเล่นี่ต้องสวมหมวกกันน็อกครับผม
ใช่ครับผม
อันตรายครับ
อันนี้ผม <laughs> ทุกวันเนี่ยครับ
ทุกวันครับ นี่โดนโดนไม้นะครับโดนโดนกิ่งไม้เมื่อคืนนี้เลยเลยเราต้องป้องกันไว้ก่อนครับ
เมื่อคืน โอ้เมื่อคืนโดนนะฮะเราไปตัดไม้มาให้โอเล่เนาะ
ครับผม เอออันตรายครับ
เหมือนกับ เอาอาวุธไปให้เขาเลย
ใช่ใช่
อ่ะไปนะครับวันนี้
เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกกันดีกว่า
เออ
เดี๋ยวรอรอควานเบนซ์ก่อนครับควานเบนซ์เขาเก็บไอ้นี่อยู่ เก็บที่อยู่ครับเป็นพื้นที่ของฝึกน้องทุกวันนะครับ
โอ้
จะอยู่กับพ่อเขา บางทีเหมือนกับพ่อเขา จะห่วงลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ไหม
ใช่เวลาเรา
เหมือนเหมือนห่วงลูกนะ
อืมเหมือนมันจะห่วงลูกเวลาเราดูลูกปุ๊บอย่างนี้เขาโยนเลย
อ๋อเหมือนเหมือนเราแบบเราดูลูกเขาเขาโยนเลย
เปี้ยงเลย ใช่ โยนเลย ดูไม่ได้เลยต้องค่อยๆพูด
อ๋อ เขาก็ห่วงลูกเขาแล้วเนาะ
น่าผมว่าน่าจะมีส่วน
นี่ <laughs> เขาด้วยบอกว่ามีห่วงลูกด้วยนะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนมาก
เออ
เอ้ย
เอามาดูมาดูงามโชคนะครับอาลานะครับ เขาเขาเต้น
เออเออเออก็กินเลย ไปไป จับยังจับไป เดี๋ยว ต้องมีรางวัลก่อน
อ่ามีรางวัลด้วยครับผม
น้องน้องก็ติดใจนี่เราต้องทำความเข้าใจกับเขาครับ
อ๋อต้องความเข้าใจนะครับ
เฮ้ย เก่งมาก
อืมโอเค
เออ
อันนี้ไอ้ทั้งหนึ่งเรื่องนี้ไม่มีอย่างนะครับกล้วยครับผม
กล้วยครับวางวางทิ้งไม่ได้ครับ
กล้วยกล้วย
ถ้าโอเล่เห็นไม่ได้เลยโอเล่โยนเลย
โอ้ยโอเลยูน
เขากินเลย
อืม
เอา เขาบอกว่าแบ่งให้พ่อกินแน่เขาว่า
อืมเขากินเนี่ย
มา บนสูงบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เอาบายบายทำไงลูกเอา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบายบายเอา
บ๊ายบาย
เออบายบายเอา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออดูขาเต้นข้างขาข้างหนึ่งด้วยเออ
เอาชิดนะ
เอาเอาทำยังไงทำยังไงเอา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 
ยก เอาชิดเอา
เอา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 ย่ำขาครับผม
เย็ดเย็ดเย็ดเอา
เอาเอานี่
เอา
นี่ นี่
ครับสวยหน่อยขอบคุณครับโอเค
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเต้นเต้นท่าอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าเต้น ชิดสลับขาครับ
ชิดสลับขา
อยู่ประมาณนี้ฮะ
อ๋อยังไงฮะ
ถ้าเป็นคนก็อยู่ประมาณนี้
อ๋อเป็นคนอยู่ประมาณนี้
แน่งๆประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้
แต่ช้างมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
อ๋อ คือก็เหมือนคนเราเต้นทั่วไปนะย่ำขาย่ำขานะ
ใช่ประมาณนั้น
ไหนลองลองหันหน้ามาเต้นให้คุณพ่อดูหน่อยสิครับ
เฮ้ย
เออ
มามา
นี่นี่เต้นให้คุณพ่อดูหน่อยครับผม
ถอยมา
อ่าเต้นให้คุณพ่อดูครับผม
ยกเอาบนยกบนยกชิดนะชิด
เออเอาเอาเต้นให้คุณพ่อดูเอาโอ้คุณพ่อดูลูกสิครับ
เดินเดินอันนี้ ชิดเอายกเอาชิด
เอาคุณพ่อเอาเอาคุณพ่อดูลูกที่เต้นสิเอาเอา
เอา
เอาดูเอาเออเอา โอ้โห นี่เอาเต้นเอาเต้นให้พ่อให้พ่อดูเอา
เออไป ไป เต้นเต้นเอา
เอาเต้นเอา
เต้นเอา
เอา
เอา
เอาเออเอาเอา
เต้นเอาเอาเต้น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 เอาเออเต้นเอาเต้นเอา เก่ง
โอ้คุณพ่อคุณพ่อเป็นไง ฮะ เป็นยังไงครับผมลูกชายเก่งไหมครับ อืมนี่คุณพ่อบอกว่าเก่ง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  อะไรข่อยเก่งอยู่แล้วนี่ครับนี่ครับอืม เอาให้รางวัลคุณพ่อด้วย นี่คุณพ่อได้รางวัลด้วยนะ รางวัลชมเชยครับ
มาจบเจออ่ะเก่งมาก
รางวัลชมเชยครับผม
โอ้วันนี้วันวันนี้เขาไม่ดูอ่ะ
ฮะ
วันนี้วันนี้เขาไม่ดู
เออเขาเขาไม่ค่อยดูนะควันอ้วนเนาะใช่ไหม
เออ ใช่เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยโอ้โหโยนโดนหัวเลย
อืม แต่ผมเข้ามาที่แรกดูเลยครับ
เนาะ
ไม่รู้ไม่ชอบไม่ค่อยชอบผมหรือเปล่าเวลาตกมัน <laughs> โอ้ควันอ้วนบอกวันนี้ไม่ค่อยดุครับอืม
ดูต้องดูนี่ดูไม่ดูต้องดูเวลาเก็บทำงานต้องใช้นี่ครับ
ต้องใช้หมวกกันน็อก
safety ปลอดภัยไว้ก่อนครับอันตราย
ช้างไม่ดุครับช้างไม่ดุช้างเป็นสัตว์ที่น่ารักครับ
โอ้ช่างที่น่ารัก
น่ารักครับน่ารักดูต้องใส่หมวกกันน็อกครับน่ารัก
เออ
เออ เอามา เอานั่งลง ลงเออนั่งลงดิ นั่งลงนี่เนาะเดี๋ยวจะคือข้อนึง
ถือคอนเดอร์ถือคอนเดอร์
ไอ้ครับมากินกันลูกถอย
ไหนเต้นให้ดูสิ ท่าเขาเรียกอะไรท่าชิดขา
เออเอาบนดูไม่บายกัน
เด่นเลยครับเด่นเลยครับ
บน บนครับผมถอย
ต้องไปบายก่อนนะ
บนนะนะบายบายเอาบายบายมือมือบาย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 
เอาไปบายก่อนเอา มือก่อนมือก่อนมือก่อนลูก
ปะปะมือมือมือ
มือก่อนมือก่อนอ่ะ
เนี่ยปะมือบนบายบายเอา
มือก่อนมือก่อน
บาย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 เออบายบายบายมือมือบายบายเอา
มือก่อน มือก่อนเออมือก่อนเอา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 เอาเอาดูขาดิดูขาดิเอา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 
บาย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 เอาไปเออเอา เอาชิดเอาชิดนะเอาเออเอายกเออเอายกสูงกันเอา
เอา เอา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  เอาดูโอ้โหโอ้
ยกเอา
มีเสียงด้วยนะฮะ
เอายกสูงนี่ชิดชิดเอา
นี่คุณพ่อคุณแม่
เอา
มายืนดู
ยกเอาเออ
ความเก่งของลูกนะครับ <laughs> น่ารักมากๆเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกด subscribe ครับกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม
เออ
กดแชร์กดแชร์เยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะ
นี่
อ่า
เออเก่งมากๆอืม
เก่งมาก โอ้ย งามโชคเขากินแต่นี่เนาะ
เขากินแต่เนื้อข้างในครับเปลือกไม่ค่อยกินครับผม
เนื้อเนื้อใน เอา
เป็น
มา
สร้าง ที่สลัดด้วยครับผม
สะช้างไอ้สร้างไอ้คิ้วสูง
จะโอ้ช้าง ไอ คิว สูงนะครับผม
มา อ่ะ
วัดอ้วนบอกช้าง ไอ คิว สูงครับผม
เออ
แล้วอัน จะให้ฝึกโอเล่ครับผม ให้ฝึกโอเล่เต้นเหมือนกันครับ
ฝึกโอเล่ เดี๋ยวถ้าฝึกโอเล่เดี๋ยวต้องให้ปล่อยผมตายแล้วมาเกิดใหม่ผมค่อยมาฝึกกัน
<laughs> เป็นเป็นเป็นยังไงครับคือว่าต้องอันนี้ก่อนครับ
ไม่ค่อยถนัดครับช้างใหญ่
โอ้ช้างตัวใหญ่ไม่ค่อยถนัดโอ้ครูอ้วนไม่ถนัด
ครับ ถนัดในฝึก เลี้ยงอนุบาลอย่างเงี้ยครับ
โอ้ถ้าอนุบาลช้างน้อยนี่โอเคแต่ถ้าช้างตัวใหญ่ควานอ้วนไม่ถนัดเนาะ
ครับผม ใช่ครับเอาลงอ่ะ
อ๋อ
เอาโจ๊กเอาลงอ่ะ
อ่า
เออ
ไหนเต้นให้ให้ เอฟ ซี ดูสิดูสิอ้าว
เอา
เต้นยังไงโชว์โชว์มือก่อนมือกวักมือก่อน
ได้ยัง เอา เอากวมือไปไปฮัลโหลเดี๋ยว
โอ้ยมือมือติดกล้วยอยู่มือติดกล้วยอยู่
โอ้
กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเข้าหู
เฮ้ยยังเข้าหูไปเนี่ยเอาโอ้ยยังไม่ได้สั่งเลยเต้นแล้วนี่เอาเอาเต้นแล้วเอา
หู กันหูเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอาไปบายไปบายฮะมือไปบายไปบายมือ
อ้าว bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน
เอาไปบายกันสูงสูง
bye bye ก่อน
แน่ไปบาย
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ปะยกกันเอา
มือก่อน
ยกไปบายมือมือเออมือไปบายเออเอาไปบายไปบายนะเอา
เออมือ มือเออมือเอาเอา เอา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 เออเอาเอาเอา
บอกนะเออไปบายเอาไปบายดิเอาไปบายไปบาย มือมือมือเอา
เออเออเอาเอาเอา
เอาไหมไหม
เอาไหมเอาไหมเอา
มือมือไปบายเอาไปบายเออเอาไปบายเอาเออเอาไปบายเอา
อืม เอาเอา เอา
ไปบายเอา
เอาเอา
ไปบายไปบายดิเออเอาเอ้ยเอาเจ็ด
เออเออเออเอาเอาเอาเต้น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 ขาเต้นเอา
เอาเต้นหน่อยเจ็ดเอาสูงเอาสูงหน่อยยกเออเออเอา
เอา เอาแดนเนอร์ผมทำแดนให้ดูหน่อย
ขาเจ็ดเอา เอาเอา
โอ้แดนให้ดูหน่อยแดนให้ดูหน่อย
เจ็ดยกสูงสูงสูงเอาเออเอาเออเอาเจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดเอา
เอาขาด้วยขาด้วยเอาขาด้วยเอาขาด้วยเอาเอา เอา
เจ็ดเอาสูงเอา เจ็ดเอาเจ็ดเอาเจ็ดเลยเอาเออเอาเออเอาเออเอาเจ็ดเอาเจ็ดเอา
สับเต็มที่เลยครับท่านผู้ชมสับเต็มที่เลย เออเอาเอาเอาเก่ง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 
เฮ้ ย เอ้ย
อย่างนี้เราต้อง อย่างนี้เราต้องไปหาเอ่อลำโพงเครื่องเครื่องเสียงใช่ไหมครับเปิดเพลงให้น้องเต้นน้องจะได้ชินกับเพลง
ใช่ครับผม ใช่ ใช่เพราะว่าน้องเริ่มการเรียนรู้แล้วว่าฝึกให้เต้นทุกวันทุกวันทีนี้ก็เราจะใช้ลำโพงบลูทูธ
อืม
ปะปะแม่ไม่เอาลูกปะ
เปิดเพลงให้น้องฟัง
ครับผม
แล้วน้องก็จะได้รู้ว่า
ใช่ครับปะแน่แน่
อ๋ออาบดินแล้วอาบดินแล้วอยากอาบดินแล้ว
ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปหา ลำโพงเครื่องขยาย
ได้
มาเปิดรอบหน้าเราเจอกันเปิดเพลงให้ฟัง
ครับผมขอบคุณครับผมครับ
แล้วก็เต้นด้วยอ่าขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับไปสวยหน่อย
สวัสดีแม่แม่กันลูก
ดีดี
ครับครับผม
ขอบคุณครับไปสวย
ครับ เออ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หมวกกันน็อกเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ